ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเขาก็ถามเข้ามาว่าการทำพริกหวานเนี่ยทำยากแค่ไหนทำยากไหม อันนี้ผมตอบใน ในนามหรือว่า ในนามที่ผมเนี่ยทำเองนะครับผมทำเองถามว่ามันยากไหม มันก็ไม่ได้ยากขนาด ที่เราจะทำไม่ได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับถ้าเราไม่รู้อิโหน่อิเหน่อะไรเลย แล้วเรามาอยู่ๆมาทำแบบมั่วๆนะฮะ ถ้าถ้าเรามาทำแบบมั่วๆเนี่ยบอกเลยว่าเจ๊งครับ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าพริกหวานเนี่ย มันมีหลายหลายขั้นตอนมีหลายอย่าง และมีโรคหลายอย่างที่เราจะต้องมาศึกษา หาความรู้ ต้องมาทำความเข้าใจกับ ตัวพริกหวานก่อนนะครับเราถึงจะปลูกได้หรือว่าเราจะทำแล้วมันออกมาดีนะครับซึ่งพริกหวานเนี่ย ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ เราต้องทำจน คือต้นหนึ่งอ่ะมันต้องได้ หลายกิโลเลยแหละ ถึงจะคุ้มนะครับ เพราะต้นหนึ่งเนี่ยมันแค่รุ่นถ้าเราปลูกแล้วมันได้แค่รุ่นเดียวหรือสองรุ่นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่คุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมก็จะสลับกล้องให้ดูนะครับว่ารุ่นสองรุ่นเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่น สมมุตินะ สมมุตินะครับว่า รุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกที่เราเก็บเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ประมาณอันนี้กับ ข้อที่เนี่ยข้อนี้กับข้อนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเราดูแลดีๆรุ่นนี้ก็จะดีนะครับก็จะดีจะสวยจะสวยมากเลยแล้วก็ลูกจะใหญ่มาก พ้นจากรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ มันจะทิ้งระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อแล้วมันจะมาอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้ รุ่นข้างบนนี้นะครับ อันนี้คือเมื่อวานเราเก็บไปแล้วเนาะมันก็เลย ลูกมันก็เลยเล็กนะครับ จริงๆลูกก็จะใหญ่อยู่ ถ้าเราเก็บ รุ่นประมาณเนี้ย ได้อีกรุ่นหนึ่ง ก็ถือว่าได้ทุนละได้ทุนแล้วนะ <laughs> ได้ทุนละ แล้วเราต้องดูแลมันให้ดีๆ จนมันมาติดลูกอีกข้างบนนี้อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้เนี่ยก็จะเริ่มได้กำไรแล้วครับ ถ้าเราดูแลไปเรื่อยๆ เราจะเก็บได้เรื่อยๆนะครับ กำไรเราก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแต่บอกเลยนะครับ โดยสถิตินะครับโดยสถิติที่ผมเคยทำ และผมทำมานะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ใหม่ๆเลย ต้นมันก็จะ ปีแรกก็จะสวยปีแรกก็จะต้นสูง แล้วต้องทำให้ถูกวิธีด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่เก่าๆหรือเราทำมาแล้ว อ่าสัก สองสาม ปีแล้วนะครับ สองสาม ปีแล้วเนี่ย โรคต่างๆจะมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็น โรค เพลี้ยไฟ ลูกแตกอะไรเงี้ยลูกแตก ลูกแตกนี่ไม่น่าจะเป็นโรคนะน่าจะเป็นที่ปุ๋ย โรคอื่นๆเยอะแยะที่คือผมก็ ไม่รู้จะบอกไงเนาะคือเราต้องทำเองไงเราจะได้รู้ไง เออ ถามว่าคุ้มไหม บอกเลยนะครับราคา ถ้าเราไม่มีที่ขายเองหรือเราไม่มีแหล่ง ที่เราจะส่งเข้าไปนะครับ ถ้าเราส่งตามตลาดอย่างเดียว หรือมีพ่อค้ามารับไปขายบอกเลยครับไม่คุ้มครับ ยังไงก็เจ๊งถ้าช่วงราคาดี ก็ได้แต่ถ้าช่วงราคาไม่ดีก็แย่เลยครับ เพราะว่าการทำพริกหวานเนี่ย เขาถ้าเป็นพวกในห้างเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของลูกที่สวยๆเท่านั้น มันจะมีพวกที่มันไม่ค่อยสวยอ่ะ เขาเรียกว่าเบอร์แปดเนาะ มันจะมี เบอร์ มันจะมีเกรด พริกหวานเนี่ยมันจะมีเกรดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าเบอร์แปดเบอร์แปดเนี่ยเป็นเกรดที่ทุเรศที่สุดละ คือเอาง่ายคือจะทิ้งก็ได้ แต่บอกเลยว่าไอ้ตัวเบอร์แปดเนี่ยราคาจะดีนะ คนส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันเพราะว่ามันไม่แพง แต่ถ้าลูกสวยๆเลยนะครับ ลูกสวยๆเลยเนี่ยผมบอกเลยว่า ราคาแพง แล้วคนที่จะทำได้สวยๆเนี่ย อ่ามันทำได้น้อยนะครับ แล้วรุ่นรุ่นหนึ่งหรือพริกที่เราปลูกเนี่ย มันจะมีลูกสวยๆแค่รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สอง ที่พอจะมีลูกสวย หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นพวกเบอร์ C กับ C ลบนะครับซึ่งรายละเอียดของ อ่าแต่ละเกรดของพริกเนี่ย ผมจะมาพูด อีกทีในคลิปหรือว่าใน อี พี ต่อไปนะครับ ส่วนคำถามที่บอกว่าทำยากไหมอันนี้มาทวนอีกทีหนึ่งนะครับ บอกตามตรงว่า ไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายครับ บอกเลยพื้นที่ต้องมีน้ำ สภาพอากาศต้องได้ ปุ๋ยเราต้องถูกต้อง เราต้องมีสูตร สูตรการทำปุ๋ย นะครับอันนี้ในกรณีที่เราทำในถุงนะครับ ทำในถุงแบบนี้ถุงสีขาวๆแบบนี้นะครับ ปุ๋ยต้องได้ ยาต้องถึงนะครับ ทุนต้องแน่นอ่านี่บอกเลยครับ โอเคก็วันนี้นะครับ เราก็ มา เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะถามอะไรก็ลองถามเข้ามาได้นะครับถ้าตอบได้ผมจะตอบนะครับ